องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เดินหน้าส่งต่อการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องในรูปแบบของออนไลน์ ผ่านโครงการ Science Delivery by เอ็น เอส เอ็ม ผ่านรายการและกิจกรรมด้านวิทยาศาสตร์ที่สนุกสนานและหลากหลาย ที่จะทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านทาง Facebook Fanpage เอ็น เอส เอ็ม Thailand เพื่อให้เยาวชนและประชาชน ได้ร่วมเรียนรู้วิทยาศาสตร์ได้อย่างสนุกสนานในช่วงที่พิพิธภัณฑ์ขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติได้ปิดให้บริการชั่วคราว โดยโครงการ Science Delivery by เอ็น เอส เอ็ม เป็นการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ออนไลน์ที่มุ่งมั่นในเรื่องของการส่งเสริมความรู้และแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนและประชาชนในสังคม ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ผสมผสานกับนวัตกรรม ผ่านทาง Facebook Fanpage เอ็น เอส เอ็ม Thailand เพื่อเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ออนไลน์อย่างสร้างสรรค์โดยทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้วิทยาศาสตร์แบบสนุกสนานได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนได้ทั่วโลก เพียงผ่านอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ก็สามารถเข้าถึงพิพิธภัณฑ์และองค์ความรู้ได้อย่างทั่วถึง ถือว่าเป็นการก้าวข้ามข้อจำกัดทางด้านของระยะทาง และเป็นการสร้างความปลอดภัยของประชาชนในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งกิจกรรมในโครงการดังกล่าวประกอบไปด้วยการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ อาทิการทำกิจกรรมผ่าน Live Activity สนุกสนานไปกับการท่องพิพิธภัณฑ์เสมือนจริง ค้นพบเรื่องราวที่น่าสนใจในรายการหนึ่งวิทย์ชิดใกล้ ที่จะได้เรียนรู้และสนุกสนานกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์สำหรับน้องๆที่เป็นเด็กปฐมวัยเป็นต้นสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามกิจกรรมออนไลน์ และติดตามความคืบหน้าของการเปิดให้บริการพิพิธภัณฑ์ขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ได้ที่ Facebook Fanpage เอ็น เอส เอ็ม Thailand หรือทาง YouTube เอ็น เอส เอ็ม Thailand และทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส เอ็ม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช